ไม่คุณไปร่วมธุระในหมดเลย ให้ข่าวไปหมด ซึ่งของอยู่นี่มาอยู่ไหนอ่ะเราของไม่มาอยู่ไหนเที่ยว ของทั้งหมดนี้พรุ่งนี้จะลำเลียง ขึ้นไปภาคใต้ตอนบนทั้งหมดนะครับตั้งแต่กระบี่พังงา ไปถึงภูเก็ตแล้วก็ไประนองไปชุมพรและสุราษฎร์ธานี โดยทั้ง7 จังหวัดนี้ครับเราจะปล่อยของพร้อมกันพรุ่งนี้นะครับ ที่สุราษฎร์ธานีตอนบ่าย 2 โมงนะครับประมาณบ่าย 3 โมงฮะที่สุราษฎร์ธานีครับผมคิดว่านี่คือส่วนหนึ่งในการที่ เป็นการสิ่งของที่พี่น้องประชาชน ร้านห้างนะครับสถานประกอบการโรงงาน เช่นโชติวัฒน์เช่น สมิลาโคอนโซเลตนะครับเขาก็ได้ช่วยกันนะครับในการที่จะ บริจาคเป็นข้าวสารบริจาคเป็นปลากระป๋องนะครับผมเป็นคนประสานงานในการที่จะ นำของเหล่านี้ให้ถึงมือพี่น้องประชาชนนะครับก็ถือว่านี่คือการที่เราไม่ใช้งบประมาณแผ่นดินผมเน้นตรงที่ เราไม่ใช้งบประมาณแผ่นดินแต่นี่คือน้ำใจของคนไทย ในเวลาที่เรา ประสบกับความยากลำบากเนี่ยคนไทยจะไม่ทอดทิ้งกัน ไม่ว่าจะในรูปแบบการที่จะดูแลเป็นอาหารพร้อมรับประทาน ตู้ปันสุขนะครับ หรือว่า ถุงยางชีพนะครับหรืออื่นๆนะครับ นอกจากสิ่งที่รัฐบาลได้พยายามทำเยียวยาในเรื่องใช้งบประมาณแล้วเนี่ยต่างๆแล้วนี่คือในส่วนภาคเอกชนที่เขาช่วยกัน ผมอยากเห็นพวกเราทุกคนได้ร่วมกันอย่างนี้ ในการที่จะเยียวยาในการที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน แม้ว่าเราจะไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องความเดือดร้อนได้ทั้งหมด แต่นี่คือส่วนหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงว่าน้ำใจไมตรีของคนไทยในเวลายามยากลำบากนั้นเราจะไม่ทอดทิ้งกันครับ